นั่ง นั่งดิ
เดี๋ยวนั่งเรียบร้อยแล้ว
คุยคุยคุยกันต่อ เปิดเพลงฟังเพลงฟังเพลงฟังเพลง
นะเปิดเพลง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 เลย
เปิดไม่ได้มาไอ้ออฟมึงอะ
ทำไม เมียไปทำงานกลัวใคร
ออฟ
เอ้า เปิดเปิดจังบ้านตัวเองไม่เปิด
ไอ้อีเวกูไม่สู้กูไม่สู้คน
ไอ้สู้
มึงนั่งนั่งนี่ก่อน
ไปนั่งทำงานแล้วนอนแล้ว
ไอ้นายเหี้ย มึงยังกี่โมงกี่โมงยาม
เออ
มึงยามโอ้ยนายเหี้ยมึงตัวเตี้ยตัวต่ำเนี่ยถ้าหายเมาก็ นี่กูทันไปหูไว้ได้เลย
เหรอ
ถ้าพี่ ไม่เริ่มกัน
เออใช่ใช่อ่าโอเค
มึงกิ้งแน่กิ้งแน่ไอ้จัด เอ้ยใหญ่สมบัติแต่กูไม่ล้มนะ มึงแฉเลยถ้ากู
เหรอ
ไม่ล้มก่อน มึงกิ้งเอาทีนี้
เหรอโอเค
กูยอมแพ้มึงยอมแพ้ยอมแพ้อ่ะแต่มึงอะไร เออกูแต่มึง แต่กูยอมแพ้เข้าใจไหมนะ มึงเข้าใจไหม กูยอมแพ้มึงกู จะกัดไปหูตัวเองไปแล้ว โอเคโอเคผ้าหู มึงตัวเตี้ยตอนต่ำเงี้ยวโอ้โห มึงตัวต่ำเงี้ยเหรอ กูยังหายงานนี่กูถนัดข้างขวานั่น นั่น นางขาซ้ายก็ถนัด แต่กู ถ้ากูไม่ล้มมึงจริงแน่ ให้
เรานักเลงเนาะ
นักเลงที่เหี้ยเนี่ย
คนวิจิตรคนวิจิตรนักเลงเนาะ
เด็กเด็กขี้เด็ก
เดี๋ยว
กระดิ่งเด็กขวานั่นไอ้เหี้ย
ตายแล้ว
โอเค โอเคนะนี่กลับนะ
โอเคจบจบจบครับกลัวครับกลัวพิจิตร
กู ไม่ใช่ มึงเนี่ยตาม
เออใช่ใช่
เขาเดียวกูหลับแล้วกูหลับแล้ว
ใช่ โอ้
เนี่ยถ้ากูไม่ล้มก่อนมึง
เก่งมากพิจิตรเก่งคนเก่งเลยนะพิจิตรนี่
ถ้ากูไม่ล้มก่อนมึงกิ้งแน่มึงกิ้ง ถ้าแต่มันได้โหจริงเอา ถ้าพี่ไม่
เผยแพร่ ให้เผยแพร่เยอะเนี่ย
ไม่ใช่ถ้าพี่ไม่ล้มก่อนนะมึงกิ้ง มึงกิ้งแน่
ต้องให้คนอื่นรู้ไหม
มึงต้องให้รู้ไปเลย
ต้องแผ่ภาพไหม
ไม่ใช่แพ้เลยแพ้เช็คเลย
ให้เขาดูนะลงไปเลยนะ
ถ้า
ที่ปู่เก่งจริงคนพิจิตรเก่งจริง
เขา เก่งถ้าพี่ปูไม่ล้ม
ลงไลน์ลงเฟซบุ๊กเลยนะ
ไปหมดเลย
ท้าทาย
กิ้ง ถ้ากูไม่ล้มก่อนมันกิ้งแน่
เดี๋ยวส่งลงเฟซบุ๊กนะ
โอเค
แชร์ภาพนะให้คนอื่นเขาดู
กัดฟัน
เอาฟันร่วง
นี่ฟันปลอม
เออฟันปลอมเหรอ
ไม่ใช่ถ้าพี่ไม่ล้มก่อนมึง
อันนี้เขาบอกว่าแปรงฟันดูบุหรี่ได้ใช่ไหมเนี่ย ทางนี้ใช่ไหม
ก็ใช่เลย
แปรงฟันดูบุหรี่ได้
ได้
โอ้เยี่ยมว่ะ
ไม่ใช่ถ้า
ให้ลงเฟซบุ๊กวะเนี่ย
ลงที่ลงไปเลย
ให้ลงนะยอมรับนะ
ยอมรับมา
เมาเปล่าพูดเนี่ย
มีหมอเราไม่กินน้ำ
จะมาฟ้องนะฟ้องไม่ได้นะ
ไม่มีฟ้อง
ให้แพร่ภาพนะ
ครับผม
ให้เพื่อนเขาดู ว่าคนพิจิตรเก่ง
แต่เมีย
เกกลัวมีอย่างเดียวคือเมีย
หนังกันละม้วน
เออ
หนังละม้วน เมียตัวเมียมันเสียเชิงชายไง
เหรอ
หมูอะทำเวลาก็อร่อย
เหรอ
เข้าใจไหมทุกคน
เข้าใจ
ทุกคนนะหมู
ลงแพร่ภาพลงเฟซบุ๊กนะกระจายข่าว
โอเค โอเคโอเค
ให้คนอื่นเขารู้ว่าพี่ปู่ไม่กลัว
พิจิตร
พี่
ไม่เคยกลัวเมีย
ไม่จิตไม่เคยกลัวเมีย ไม่เคยกลัวใคร
ก็ เนื้อไม่เคยไม่เกี่ยว
ตังมี
โอ้โหตังเป็นเป้
เยอะแยะ อาจจะฝากไว้ถึงเพื่อนไหมว่าคนพิจิตรเป็นคนยังไง
พิจิตรเนี่ยใจดี
ใจดี
แต่ไม่เคยโกงเมีย
ใจดีเปล่า
ครับผม
เอายืม1,000ดิ
ยาวเลยเปล่า
เอาเลย
อยู่ในกระเป๋า
เอาให้ได้
ใช้วิธีสดางไง
แค่หน้าไปบ่ายอีกคืน
โอ้โหเป็นเกินแง่ทางโดดเลยนายนะ คนอย่างเพ่นะ ไม่เคยโกงเมีย
เหรอ
โอเค
จริงอ่ะ
นอนน่ะนอนนี่ที่เล็กกันแต่
เหรอ
เข้าใจเข้าใจ
ไปเอา มีตังไปเอาวิ่งไหนก็ได้ ไม่เกี่ยวกับเมีย จะให้เมียดูเนี่ย
ใครอ่ะ
จะให้เมียดูว่าแกพูดอะไร
เฮ้ย ไอ้นั่นกูจะสองสามเมียแล้วกูจะชู
เหรอจะชูรูปหล่อ
คารม
เราไปต่อ
รูปหล่อเป็นรอง
เป็นรองเหรอ มั่นใจตัวเอง
ได้แก่ขนาดนี้
จะหาได้อีก
โอ้โห
ยังไม่อยากคุย
ขอยัง
หาได้
ขอยัง ประกาศเลย
โอเคส่งลง Facebook นะ
โอเค
ให้เพื่อนรับรู้นะ
ครับ
โอเคนะ
ประกาศเลย
ประกาศให้ลง ผมพี่ปู่พี่จิตร ให้เผยแพร่
ไม่ใช่เมืองยาละวัน
เมืองชวันกุมพี
<laughs> และไม่เคยโกงเมียอะไรเงี้ย
เอาเราเพลงชวันให้ฟังหน่อยดิ
ชลวันกุมพีจระเข้ชดีท่านดารา ไม่มีอยู่สามคนนวลน้องหน้ามนชื่อวิยดาเป็นแล้วไม่ค้าขายสมโออยู่ไผ่สมโอจะเป็นนาราวันหนึ่งซันเดย์หอกกระดาจระเข้และเกน้ำ วันหนึ่งซันเดย์หอกกระดาจระเข้และเกน้ำเจอสาวอาบน้ำตูดดำดำดำไม่ได้นุ่งผ้า
อ้าวเฮ้จบ
จบไหม
พี่จิตรคนจริง
เจ็ดของแท้ของแท้
ลงเฟซบุ๊กเลยนะ
เจ็ด
ลงใน YouTube เลยนะ
โอเค
โอเค